สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Follow Me by ซี ดี ดี เชียงใหม่ จะพาทุกท่านมาพบกับกิจกรรมของป่าสัมมาชีพชุมชนบ้านประตูเมืองหมู่ที่ สิบเก้า ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมในเรื่องของการปลูกผักอินทรีย์ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ตามมาเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำหมู่บ้านกันก่อนนะคะ บ้านประตูเมืองตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่หมู่บ้านตั้งอยู่บนที่ราบสูง แบ่งออกเป็นสามหย่อมบ้านด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยหย่อมบ้านประตูเมือง หย่อมบ้านห้วยข้าวลีบ และหย่อมบ้านห้วยหอยค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำการเกษตรตามวิถีชีวิตของที่นี่นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับป่าสัมมาชีพชุมชนของบ้านประตูเมืองหมู่ที่ สิบเก้า ตำบลแม่วินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ป่าสัมมาชีพชุมชนของเราเนี่ยได้แนะนำตัวกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันดี นามสกุลกุดูบือนะคะ เป็นปรับสมาชิกชุมชนบ้านประตูเมือง หมู่ที่สิบเก้าค่ะ วันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวนะ ยังมีปรับวิทยากรอีกคนหนึ่ง พี่จะพาไปแนะนำให้รู้จัก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
นะโอ้โอ้แล้วก็ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ผมชื่อชุมพลร่มพงษ์ภคุณ เป็นวิทยากรสมาชิกชุมชนประจำหมู่บ้าน หมู่ที่สิบเก้าตำบลแม่วิน อำเภอแม่วางครับ
วันนี้โชคดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้ทีมวิทยากรสัมมาชีพทั้งสองท่าน พี่แววและลุงชุมพลเป็นไกด์พาเยี่ยมชมแปลงผักอินทรีย์กิจกรรมสัมมาชีพของหมู่บ้านประตูเมืองกันนะคะ โดยแปลงปลูกผักอินทรีย์ของบ้านประตูเมืองหมู่ที่ สิบเก้า นั้น มีด้วยกันหลากหลายชนิดนะคะ เช่น เบบี้ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ ถั่วแขก ผักบุ้ง แล้วก็คะน้าค่ะ กิจกรรมสัมมาชีพชุมชนของที่นี่ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการทำการเกษตรเป็นหลักค่ะ เนื่องด้วยสภาพทางภูมิประเทศและวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะคะ กิจกรรมที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้คือการปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรือนค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าการปลูกผักอินทรีย์เขาทำกันอย่างไร เชิญติดตามกันได้เลยค่ะ
วันนี้ก่อนที่เราจะมาเพาะกล้าเราจะมาแนะนำก่อนนะคะว่าเราใช้อะไรบ้างในการเพาะกล้าผักอินทรีย์นะคะ อันดับแรกเราก็ใช้ขุยมะพร้าวกับปุ๋ยพญานาค ซึ่งเป็นยี่ห้อของผักยี่ห้ออินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยพญานาคแล้วก็จะมาผสมกับขุยมะพร้าวในประมาณปริมาณที่สองต่อหนึ่ง
อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เราเอาใส่เอาวัสดุเพาะกล้าลงในถังหลุมครับ ขั้นที่หนึ่งใส่ให้เต็มอัดให้แน่นพอดี
ต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะเอาน้ำลงให้ชุ่มเพื่อที่เราจะ เหยาะเมล็ดลงไป
หมวดแง่ไว้แค่สองแง่แล้วก็จะแทงลงที่รูเพื่ออันจีนรูที่ว่าจะหยอดเมล็ดไป รูไหนสองรูครับรูละเม็ดครับ
การที่เราจะเหยาะเราต้องให้มันมีมันมีหลุมเมื่อกี้ที่เราจิ้มลงไปแล้ว เราต้องให้มันลง หลุมละหนึ่งเมล็ด
มีความร้อนให้พอดีบ่มไว้ได้ประมาณสัก คืนถึงสองคืนแล้วแต่ฤดูกาล
เราจะบ่มเสร็จแล้วนะเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ เพื่อให้มันงอกขึ้นมา แล้วก็ ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะให้เกษตรกรเก็บ เอาไปปลูกในในแปลงปลูกของเกษตรกร แต่ตรงนี้เป็นแค่ โรงเพาะชำเพาะเพาะกล้าเฉยๆนะคะ
จากการพูดคุยกับพี่แววเพิ่มเติม พี่แววก็ได้บอกกับเราว่า กล้าพันธุ์ที่เพาะไว้ในโรงเรือนเพาะชำก็จะมีทั้งกวางตุ้งและเบบี้ฮ่องเต้ โดยทุกถาดเพาะจะมีการ ปักป้ายระบุวันที่เพาะกล้า แล้วก็ระบุชื่อเจ้าของว่าเป็นของใครนะคะ ในส่วนของการรดน้ำกล้าผักที่เพาะนะคะ จะต้องรดน้ำอยู่เสมอนะคะ วันละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับการอนุบาลกล้าผักค่ะ ยิ่งในฤดูร้อนต้องรดน้ำวันละสองครั้ง แต่ถ้าฤดูฝนหรือฤดูหนาวเนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่สองวันรดน้ำเพียงหนึ่งครั้งก็พอค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับความรู้ในเรื่องของการปลูกผักอินทรีย์กันนะคะ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้จากปราชญ์สัมมาชีพของเราทั้งสองท่านเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์และที่อยู่เราจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพร้อมด้วยพี่แววและลุงชุมพลขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้ขอลาไปด้วยภาพน้ำตกสวยๆ น้ำตกห้วยหอยนะคะ สวัสดีค่ะ